สวัสดีครับแฟนๆ team Tango กลับมาเจอกันใหม่อีกแล้วนะครับผมที่ผ่านมาผมได้ทำซีรีส์เกี่ยวกับพื้นฐานการยิงปืนสั้นนะครับผม หลังจากที่ได้ดูซีรีส์นั้นจบแล้วผมก็เลยจะมีซีรีส์อันต่อไปนะครับนั่นก็คือสอนการยิงปืนแบบ Intermediate หรือว่าระดับกลางนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill ที่ยากขึ้นไปแล้วหลังจากที่ทำ Basic เป็นแล้วนะครับผมสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทราบนะครับผมไม่ใช่อาจารย์สอนยิงปืนผมไม่ใช่ทหารผมไม่ใช่ตำรวจนะครับผมแค่เป็นหนึ่งคนที่ชอบยิงปืนมากๆนะครับผมยิงมา 10 ปีแล้วแล้วก็อยากแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆผ่าน YouTube ของผมนะครับ Team Tango โอเค ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกด LIKE กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากสนับสนุนช่อง Team Tango นะครับผมเรามีเสื้อไม่ว่าจะเป็นเสื้อซีซั่น1หรือว่าเสื้อซีซั่น2ที่ผมใส่อยู่นะครับลาย What the fuck นะครับผม Whiskey Tango Foxtrot แล้วก็มีซองปืนแล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายเลยนะครับไงลองไปดูที่ลิงก์โซเชียลมีเดียข้างล่างด้วยครับผมโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกกันเลยครับโอเคครับ อีกหนึ่ง skill ที่เราจะฝึกกันตอนนี้ก็คือ Mozambique นะครับผม Mozambique Drill นี่คืออะไรนะครับผม Mozambique ก็คือว่ายิง 2 นัดที่ตัวเร็วๆ แล้วหลังจากนั้นยิงที่หัวอีก 1 นัดนะครับผม มันจะเป็นการผสมผสานระหว่าง Double Tap แล้วก็การขยับมายิงที่หัวอีกนะครับผม เราจะทำยังไงนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆนะครับผมอย่างเช่นสมมติว่าอยู่อย่างนี้ใกล้ๆนะครับ เราก็จะยิง 2 นัดที่ตัวปังๆแบบ hammered pair นะครับผม hammered pair ก็คือเราเห็นศูนย์หนึ่งครั้ง แล้วก็เรายิง 2 นัดนะครับ hammered pair ปังๆ เสร็จปั๊บปืนมันจะ recoil หลังอันที่ 2 ไม่ต้องบังคับให้ปืนกลับมานะครับ ให้ recoil มันไปเลย แล้วให้มันขึ้นไปที่หัว แล้วยิงอีก 1 นัดนะครับผม หมายความว่าเวลาเรายิงแบบ Mozambique ใกล้ๆ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือเราจะเล็งปั๊บ ยิงปั้งปั้งสองนัด แล้วปืนมันขึ้นไปเราจะไปเห็นภาพอีกทีที่หัว แล้วก็เราก็จะยิงนะครับ ลองดูกันว่า Mozambique แบบใกล้ๆ เป็นยังไงครับ อีกทีนะครับ โอเคเก็บ ลองมาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือตอนที่เข้าตัวเข้าหมดเลย แต่ลูกที่ขึ้นไปที่หัวนะครับผมสำหรับลูกแรก มันผมให้ recoil มากเกินไปแล้วยิงนะครับผม อันนี้ก็คือปรับดีกว่านะ mark กันไว้ครับที่ยิงไปแล้วนะ โอเค นะครับ อันนี้จะเป็นใกล้ๆนะครับ อย่างที่บอก hammered pair hammered pair แล้วก็มาจัดศูนย์อีกทีแล้วยิงที่หัว ถ้าเกิดเราจะขยับไปไกลขึ้นนะครับ Mozambique จะเป็นยังไง อย่างนั้นนะครับมันก็จะกลายเป็น control pair นะครับ ก็คือเราจะจับศูนย์เห็นอันนี้ทีนึงยิงขึ้น จับศูนย์อีกรอบหนึ่งยิงนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นหลังจากลูกที่ 2ปั๊บเราก็มาจับศูนย์ที่หัวแล้วยิงที อันนี้เราจะเห็นเป้า 3 ครั้งแล้วยิง 3 นัด เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเป็นยังไงครับ เราจะอยู่ไกลหน่อย อันนี้ผมจะทำจาก compress ready นะครับ โอเค อีกทีนะครับ ทำจากซองปืน ทีนะครับทำจากซองปืน โอเค มาที่ตัวเหล็กนะครับ Mozambique นะครับผมจาก low ready สองนัดที่ตัวหนึ่งนัดที่หัวนะครับ ที่จาก compress ready โอเค มาทำ Mozambique ใกล้ๆอีกทีนะครับ จากซองนะครับ โอเค นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Mozambique นะครับผม Mozambique นี่เริ่มยากแล้วนะครับผม มันจะเป็น skill ที่เราต้องฝึกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีการสมมตินะ เราเอาฝึกจากพื้นฐานเราต้องดีนะครับผมพื้นฐานเราต้องดีอยู่แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องฝึก สมมติว่าเราจะดึงจากปืน หรือว่าจาก low ready หรือว่าจาก high ready แล้วก็เราก็ต้องใส่การหุบไกเหนี่ยวไกเข้าไปด้วย แล้วเราต้องใส่การ double tap เข้าไปด้วย แล้วผสมกับจับศูนย์อีกทีเพื่อยิงหัวนะครับผมอันนี้ก็จะมีความยากขึ้นมาระดับหนึ่ง แต่ผมว่าถ้าเกิดทุกคนฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำ Mozambique ได้ อันนี้ก็จะเป็นการฝึก skill แบบ intermediate นะครับผมระดับกลางแล้วนะครับผม ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกด LIKE กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง แล้วถ้าใครอยากสนับสนุน team Tango นะครับผม social media link ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับผม โอเค ทุกคนขอบคุณมากครับ เจอกันคราวหน้าครับ Slow is smooth, smooth is punani. Peace.